พูดสรุปไปง่ายๆเลยเขาสามารถชะลอวัยได้ในระดับเซลล์เลย ใครที่มีปัญหากินโปรตีนยากนะคะ พิมพ์แนะนำเลยว่าให้ลองตัวนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมพ์มากับโปรตีนพืชแล้วก็คิดว่าทุกคนจะต้องว้าวแน่นอน ด้วยความที่พิมพ์อ่ะหนึ่งอายุมากขึ้นแล้ว แล้วก็สองนะคะพิมพ์ทำคลิปกินเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นน่ะคนก็จะถามเคล็ดลับพิมพ์มาตลอดว่าทำไมพิมพ์กินแล้วไม่อ้วน จะบอกว่าพิมพ์ออกกำลังกายด้วย แล้วพิมพ์ก็กินดีมากขึ้นด้วยนะคะ พิมพ์ก็เลยจะได้ลองโปรตีนหลายยี่ห้อมากๆ และก็ได้มาเจอนูโปรตีนตัวนี้นะคะ เป็นโปรตีนพืช ก็จะมารีวิวตัวนี้นี่แหละว่าทำไมมันถึงดี แล้วทำไมพิมพ์ถึงคิดว่าเฮ้ยทุกคนน่าจะว้าวแน่นอน คือนอกจากในเรื่องของความกินดีเนี่ยพิมก็จะสนใจในเรื่องของ anti aging ด้วยนะคะ เพราะว่าพิมก็เป็นบตบกท่านหนึ่งด้วยนะ แล้วก็โตขึ้นอายุมากขึ้นด้วยนะคะ พอหลังจากที่พิมอยู่ในวงการนี้มาได้สักพักอะพิมก็เริ่มรู้จักอะไรที่มันลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างตัวเทโลเมียร์เนาะ คือพูดง่ายๆนะคะ ตัวเทโลเมียร์เนี่ยเขาจะอยู่ที่ปลายสุดของโครโมโซมเรา โครโมโซมเราจะเป็นตัว X แบบนี้เนาะ เขาก็จะอยู่ที่ส่วนปลาย ซึ่งเมื่อตอนที่เราเด็กอะตัวเทโลเมียร์มันจะมีความยาวนะคะ มันส่งผลให้เรามีความแข็งแรงมากขึ้น มีความอ่อนเยาว์มากขึ้นนะคะ พอเราอายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยเทโลเมียร์เขาก็จะสั้นลง สั้นลง สั้นลงตามปัจจัยหลาย ๆ อย่างของการใช้ชีวิตของเราเนาะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะแก่ขึ้นทางอายุไม่พอนะคะ มันมีสัญญาณก็คือความเหี่ยวเกิดจากการที่เทโลเมียร์ของเราเนี่ยมันสั้นลง ซึ่งนูโปรตีนตัวนี้นะคะเขาก็จะมีนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของเทโลเมียร์โดยเฉพาะนะ คอนเซปต์ของตัวนี้นะคะก็คือชะลอวัยหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดี ชื่อเต็ม ๆ ของตัวนี้นะคะก็คือ New Rejulife Plant-Based Protein นะคะ คือตัวนี้เขาจะเป็นโปรตีนจากพืช จะมีถั่วเหลืองถั่วลันเตา ข้าวเมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ แล้วก็เมล็ดทานตะวันนะคะ กลับมาพูดในเรื่องของนวัตกรรมที่บอกว่าเขาใส่มาในตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนจะต้องว้าวนะคะ เพราะว่าเขามีนวัตกรรมระดับโลก สี่ ตัว มาที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือเทโลเซล ตัวนี้เนี่ยเขาได้รับรางวัลโนเบลนะคะ คือเทโลเซลเนี่ยจะช่วยในเรื่องลดการหดสั้นของเทโลเมียร์ ซึ่งเทโลเซลในนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น เขาจะมีสารที่ชื่อว่า resveratrol นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะไปกระตุ้นเทโลเมอเรส ซึ่งเป็นเอนไซม์ในการสร้างเทโลเมียร์นะคะ พูดสรุปไปง่ายๆเลยเขาสามารถชะลอวัยได้ในระดับเซลล์เลย นวัตกรรมตัวต่อไปนะคะ ชื่อว่า นาโทจี นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกจากหลายสถาบันเลย เขาจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งก็จะสามารถทำให้ลดอาการวัยทองต่างๆได้นะคะ พอคนที่มาดูอาจจะคิดว่าเฮ้ยพิมพ์ยี่สิบห้าทำไมพิมพ์จะต้องหาอะไรที่มันแบบวัยทองหรือว่าช่วยกระชับผิวหรืออะไรเงี้ย พิมพ์รู้สึกว่าการที่เราอะดูแลผิวดูแลร่างกายของเราในตั้งแต่อายุที่เราพอเหมาะพอควรไม่ได้เด็กมากเกินไป มันอยู่ในระดับที่พอดีกับร่างกายของเราอะพิมพ์ว่ามันจะเป็นรากฐานในการที่เมื่อพิมพ์แก่ตัวไปอะพิมพ์จะไม่ได้เจอปัญหาที่มันอาจจะตามมาในเรื่องของวัยมากขนาดนั้นนะคะ พิมพ์ก็เลยชอบดูแลเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่อายุที่มันเหมาะสมนะคะ ไม่ต้องรอที่แก่ตัวแล้วก็ค่อยไปเสริมเขา ซึ่งวัยทองเนี่ยอาการมีอะไรบ้างก็คืออาจจะมีความร้อนวูบวาบนอนหลับไม่สนิท นอนไม่หลับหรือว่าอ่อนเพลียนะคะ นวัตกรรมเนโทรจีเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยได้เนาะ ต่อมานะคะเป็นนวัตกรรมที่ชื่อว่า บี บี โฟ ห้า สาม หก หรือว่า บี บี ห้าสามหก ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นโปรไบโอติกชนิดพิเศษจากญี่ปุ่นจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราปรับสมดุลลำไส้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ตัวนี้เป็นสิ่งที่พิมพ์ค่อนข้างว้าวนะคะ ที่เขาเข้ามาอยู่ใน NUEProtein เนาะอย่างที่พิมพ์บอกไปตั้งแต่แรกเนาะว่าพิมพ์ทำคลิปกินเยอะมากขึ้น พิมพ์อาจจะแบบกินในเรื่องของของหมักดองอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่พิมพ์กินของพวกนั้นพิมพ์จะต้องกินโปรไบโอติกเข้าไปด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของปรับสมดุลข้างในเนาะพิมพ์จะได้แบบไม่ได้ท้องเสียหรือว่าระบบขับถ่ายพิมพ์ยังเป็นปกติ ซึ่งโปรตีนตัวนี้ที่เขาใส่มานะคะ พิมพ์ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างครบนะคะและนวัตกรรมตัวสุดท้ายนะคะ ชื่อว่า Cell Enhance ตัวนี้แหละที่จะช่วยพาสารสกัดทั้งหมดนะคะ ที่เราพูดมาเนี่ยเข้าไปถึงระดับเซลล์ได้เพิ่มขึ้น สามถึงห้า เท่าเลย เราพูดถึงในเรื่องของความเก่งของตัวนี้มาแล้ว เรามาพูดถึงในเรื่องของรสชาติบ้างดีกว่านะคะ รสชาติที่เขาทำออกมาก็คือทานง่ายแล้วก็อร่อยนะพิมชอบ คือปกติอะเวลาพิมกินโปรตีนพืชพอมันมาจากพืชเนาะมันจะมีความเหม็นหืนบางอย่างนะคะ ที่มันอาจจะไม่ค่อยถูกจริตพิมพ์พิมก็จะแบบวางนอนตู้ไปแต่สำหรับ NUEProtein ตัวนี้นะคะเขาจะกินง่ายมากๆเลย ใครที่มีปัญหากินโปรตีนยากนะคะ พิมแนะนำเลยว่าให้ลองตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยให้โปรตีนเน้นๆ ยี่สิบสอง กรัมนะคะหนึ่งซอง หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ ใครที่คุมน้ำหนักอยู่เนี่ยสามารถทานได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบออกกำลังกายแล้วกินโปรตีนเสริมเข้าไปเนี่ยตัวนี้ก็คือค่อนข้างเหมาะเลย คือหลังจากที่ทานมานะคะ ก็รู้สึกว่าเออผิวของเราเนี่ยมันมีความกระชับมากขึ้น มีความชุ่มชื้นมากขึ้น คือปกติเป็นคนขับถ่ายดีอยู่แล้วนะคะ แต่พอกินตัวนี้เสริมเข้าไปเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันถ่ายคล่องแล้วมันก็ออกมากขึ้นนะ แล้วก็มีการขับถ่ายเป็นเวลานะคะ ส่วนต้นแขนต้นขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ากระชับมากขึ้น แต่ว่าอันนี้พิมก็ควบคู่กับการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นั่นก็คือการเดินเร็วบนลู่ประมาณ สี่สิบ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งทุกอย่างนะคะ มันก็เลยทำให้แบบเออพิมรู้สึกว่าผิวดีขึ้นด้วย แล้วก็ผิวกระชับมากขึ้นด้วยนะคะ สุขภาพโดยรวมเนี่ยก็รู้สึกว่าเออก็ดีขึ้นนะ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นสาย plant-based ด้วย หรือว่าใครที่อยากกินโปรตีนพืชอร่อยๆ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ผิวได้หุ่นแล้วก็ได้สุขภาพด้วย แนะนำตัวนี้เลยนะคะ แตกต่างจากโปรตีนทั่วไปแน่นอน ซึ่งราคาเต็มของเขานะคะก็คือ หนึ่งพันสองร้อย แต่ว่าวันนี้ที่พิมพ์รีบมาอัดเลยเพราะว่าเขามีโปรลดราคาเหลือ หกร้อยเก้าสิบ นะคะ หรือว่าใครอยากซื้อแบบ สาม กล่องทานได้ หนึ่ง เดือนนี้นะคะ ก็มีโปร หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ แถมได้แก้วตัวนี้นำมา shake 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 แบบนี้ ใครที่กินโปรตีนอะแนะนำว่าให้มีแก้ว shake นะ เพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าการมีแก้ว shake ก็คือจะชีวิตดีขึ้นมาก เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะใส่พิกัดไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย